อันนี้ก็ ยีสต์นะคะตวงไว้แล้วจะทำพิซซ่าค่ะ ยีสต์ แป้งก็ตวง แล้ว แป้งนี่ใช้150 กรัมนะคะ เกินไปหน่อยนึงได้อยู่ ฝาปิดวางไว้ไหน นะคะ แป้ง เสร็จแล้วก็ใส่น้ำคลุกคลิก เอาแค่พอนวดได้นะ เมื่อกี้ใส่เกลือไปปลายช้อน ไปปลายช้อนชา หรือ1/4ช้อนชาก็ได้ถ้าตวง อันนี้จะได้พิซซ่าขนาด2ถาดเนี่ยนะคะอันนี้จะเป็นขนาด6หรือ8วันนั้นหั่น8ที่หั่น
แปด
8ชิ้นอันนี้จะหั่น4ชิ้นนะคะดูรอยจากการหั่น เอาแค่พอนวดได้นะ คืออันนี้พอมันแข็งไป ไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะสูตรนี้เพราะว่าตัวแป้งอ่ะคือ ถ้าหากว่าใส่ยีสต์นะปกติส่วนใหญ่บางคนก็จะใส่น้ำตาลลงไปเพื่อให้ยีสต์มันได้มากินแต่ทีนี้ว่าถ้าใส่น้ำตาลปุ๊บเนี่ยคือรสชาติมันจะหวานแบบหวานแบบแป่งๆอ่ะ ก็เลย ไม่ใส่ดีกว่า มันเป็นอาหารของยีสต์เนาะ แต่อากาศอย่างนี้ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ แล้วก็นวดทิ้งไว้ สักพักหนึ่ง ให้เขาขึ้นนะคะ แป้งนี่จะพอดีขนาดกับไอตัวพิซซ่าถาดนี้นะ แต่ถ้าหากว่าใครต้องการแบบ ในปริมาณเยอะหรือชอบทานแป้งหนาค่ะ ก็ใส่ได้อีกค่ะ ทอดไว้ก่อน โอเคมาต่อกันนะคะอันนี้แป้งขึ้นแล้ว ทาดา ขึ้นเรียบร้อย หลังจากที่เราปิดฝาไว้ ขึ้นแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมานวดแป้งลง นวดไล่ลมก่อนเนาะ นี่เขาเรียกฟาดแป้งนะคะ ปริมาณน้อยๆนี่คือมันจะทำได้ แต่ถ้าสมมติว่าปริมาณมากๆนี่คือแนะนำให้ใช้เครื่องนวดนะคะ เวลานวดมาก็จะได้อย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งแป้ง คือถาดเล็กกับถาดใหญ่ บางคนก็ไม่ชินนะ ลูกเท่ากัน ถาดเล็กเราก็ใส่น้อยหน่อย ถาดใหญ่ ถาดเล็ก ถาดใหญ่ นี่นะ คือเวลานวดนี่คือใช้อุ้งมือนะคะ เราไม่ได้ใช้ส่วนอื่น เพราะว่าถ้าใช้ส่วนอื่นปุ๊บเนี่ย ถ้าเอาฝ่ามือนวดเนี่ย มันก็จะ ปวดตรงนี้ค่ะ เราใช้ฝ่ามือคลึง เสร็จแล้ว นี่พักไปก่อน ค่อยมาต่อกับอันเล็ก พักไว้ก่อนนะคะ พักไว้อย่างเงี้ยค่ะ ปิดฝา เสร็จแล้วก็มาต่ออันใหญ่ต่อ มันก็จะคึงได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้ว พิซซ่าแป้งบางของเรา แล้วก็พักไว้นะคะ พอพักไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยคือระหว่างที่พักเนี่ยคือเราก็จะเจาะรูก่อน เพราะว่าเวลาอบเนี่ยมันจะได้ไม่พอง โอเค นี่พักไว้ก่อนให้ขึ้นนะคะ แล้วค่อยเอาไปอบ ไฟ 170 ประมาณ 20 นาทีนะคะ ก็เสร็จแล้ว ก็เราจะเอามาปักให้มันเป็นรูๆอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเวลาอบ เนี่ยคือมันจะไม่พอง นะคะ เอาส้อมจิ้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 มให้ทั่ว เอาให้ถึงตรงแผ่น เอาให้ถึงข้างล่างมันเลยนะคะ อันนี้นะคะ ยังร้อนๆอยู่ เราก็ ทาด้วยเนย แป้งหด ยังไม่ขึ้นดีนะเอาไปอบ ก็คือออกมาก็เลยเป็นสภาพนี้นะคะ หดเหลือนิดเดียว อันนี้แบบว่าบ้านๆก็เลยต้องใช้มือ ใช้มือจะค่อนข้างดีกว่านะคะ ไม่ต้องกลัวโควิดนะคะ เพราะว่า บ้านเราเอง ทำไปเก็บไปจะดีมาก เสร็จแล้ว นี่ซอสมะเขือเทศนะคะละเลงไปเลย ออริกาโน่ นี่นะคะ แป้งนี่จะกรอบนะ ฟังเสียง แป้งค่อนข้างกรอบ ใส่หน่อยดีกว่า เอานะคะ พอดีว่าเป็นคนชอบชีส อันนี้จะเป็น พาร์เมซานชีส ใส่พาร์เมซานชีสไปก่อน ที่บ้านถือว่าเป็นคติว่าทำไปเก็บไป เวลาทำเสร็จมันก็จะได้ของจะได้ไม่รก โอเค โดยใช้มือมันจะค่อนข้างเร็ว ก็จัดเต็มเลยนะของเรา ชอบอะไรเยอะๆก็ใส่เยอะๆ ใส่ได้เต็มที่ค่ะ คือเรากินเอง ยิ่งถ้าหน้าล้นนะคะ เวลาอบไปก็จะใช้เวลานานขึ้นหน่อย ใส่ไปเลย อยากใส่อะไรใส่ไปเลย โอ้ย ดอนเอง หอยแมลงภู่นะคะ เพราะที่บ้านคนที่บ้านชอบหอยแมลงภู่เราก็ใส่หอยแมลงภู่ลงไปด้วย อย่าลืมนะคะทำไปเก็บไปรับรองเร็ว
ขายอะไรแลกเปลี่ยน คุณรู้ว่า เราไม่อยากจะเราแชร์
อันนี้คือชีสมอสซาเรลล่าชีสนะคะ
ประมาณ
ไอ้ที่ทำให้มันยืดๆเนี่ยคือยิ่งใส่เยอะมันยิ่งยืด
มันเป็นแร่แล้วมันแร่เนี่ยมันเหมือนกับว่าเรา ว่า คนปกติเวลากินผลไม้เนี่ย กินแอปเปิ้ลเนี่ยก็กินแค่แอปเปิ้ลจบก็คือจบ กินมะละกอกินมะละกอ
ใส่เข้าไป
ไอ้รู้ว่ามันมีผล
รู้สึกจะล้นๆ ความชอบเป็นของส่วนตัว ใส่แผ่นนี้
เราใช่เราดูที่คนเราแชร์ เรา ไอเดียสร้างคอนเทนต์
เสร็จไปแล้วนะคะ เอาเข้าอบนะคะ ไฟ 150 องศาประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังเข้าอบแล้วมาดูกัน